จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่น้องๆคนดูเนี่ยเห็นพี่พายอ่ะเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วมันหยอดโดนตลอดเลย น้องๆคนดูเขาก็เลยมาถามใน stream นะคะว่าพี่พายมีเทคนิคอะไรบ้างที่สามารถเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แบบพี่พายได้คืองี้นะพี่พายไม่ใช่คนที่เล่น
โห
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตึงเลยทุกแต่ว่าพี่พายเนี่ยจะใจเย็นในการหยอดนะคะ
คน
บางครั้งเนี่ยพี่พายก็ใจร้อนก็พลาดมีเหมือนกันแล้วก็บ่อยด้วยแล้วบางครั้งนะคะ
และ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยบางทีก็บั๊กนะพี่พายนะหยอดใส่ไปเนี่ยเข้าแค่ แปดสิบเก้า แปดสิบเจ็ด ก็มีนะคะมันอยู่ที่แบบดวงเราด้วยนะ จังหวะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บั๊กอะ damage ไม่เข้าเลยเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะและถ้าใครจะเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยก็ควรจะมีเกราะสี่ไว้นะเทคนิคหลักๆของการจะเล่น
ครับ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีเกราะสี่ไว้ด้วยนะคะไว้ป้องกันตัวเองเนาะยิงโดนตัวเองอย่างเงี้ยสี่มันจะช่วยได้นะครับแต่ก็ยังเจ็บอยู่นะยังไงก็ระวังเหมือนกันเรื่องต่อไปก็คือต้องใจเย็นในการเล่นนะครับอย่าอย่ารีบร้อนนะต้องใจเย็นในการเล่นพอเราใจเย็นในการเล่นแล้วเราก็จะรู้จักที่จะถอยระยะในการเล่น
เกาะ เรื่อง
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ให้เราปลอดภัยแล้วก็จะรู้จักกะนะครับต้องรู้จักหยอดจุดที่คิดว่าน่าจะโดนเขาที่สุดต้องเดาทางให้ได้นะทุกคนถ้าเราเล่นแบบรีบร้อนนะคะบอกเลยโยนยังไงก็โยนไม่โดนโยนไม่ถูกแถมยังโยนโดนตัวเองด้วยต้องใจเย็นและกะนะคะ
และใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ พี่พายอยากจะบอกว่าเดือนใหม่แล้วพี่พายเปิดรับคนเข้าแคนแล้วนะคะสาขาใหม่ของพี่พายนะคะไม่จำเป็นต้องแรงแดงนะแรงอะไรก็เข้าได้นะคะไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็เข้าได้เหมือนกันนะคะต้อง
ไม่
test นะคะวิธีการไปขอเข้าแคนเนี่ย
ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของพี่พายกดลิงก์นะครับแล้วก็เลือกคำว่า
เข้าแคนไดโนเสาร์นะ
ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วค้นหา ไอ ดี ตามนี้เลยนะตามพี่พายไว้ด้วยนะคะเพราะว่าพี่พายจะรับเฉพาะคนที่ติดตามพี่พายเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วนะคะน้องๆคนดูเนี่ยก็ไปอ่านรายละเอียดที่พี่พายโพสต์รับคนเข้าแคนไว้เลยนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะใครที่ไม่ทันสาขาที่แล้วเนี่ยสาขานี้ต้องรีบกันเลยนะคะ
กดติดตาม